นี้ก็จะพามาดูวิหารคตนะฮะ วิหารคตทางเดินวิหารคตนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะฮะ อยู่ใน ระหว่างกำลังก่อสร้าง ซึ่งก็คงจะต้องใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างกว่าจะเสร็จสมบูรณ์คงจะอีกนาน นะอีกนานอาจจะกล่าวได้ว่าหลายปีนะเพราะว่าการสร้างของท่านเนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็จะให้ลูกหลานของท่านช่างชำนาญการพิเศษ ซึ่งกลับภพกลับชาติมา เพื่อทำงานนี้นะฮะเป็นแผนกแผนกฮะแต่ละแผนกก็จะมีช่างจะมีผู้เชี่ยวชาญในแต่ละจุดในแต่ละจุดนะฮะอย่างช่างแกะสลักก็จะมีหลวงตากับท่านแม่ <laughs> แม่ชีนะฮะ ท่านก็เป็นผู้นำในการแกะสลัก แล้วก็มีทีมแม่ใหญ่ฮะแม่ชีใหญ่ ท่านก็จะพาลูกหลานฮะแกะสลักในสิ่งที่สวยงามประณีตวิจิตรบรรจงที่นี่ฮะทั้งหมดนะครับ ดังนั้นเนี่ย ไม่ใช่ว่า สิ่งที่ท่านเห็นเนี่ย จะพอแค่นี้ นะเพราะว่าในหลายๆจุดในทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแต่ฟ้าสวรรค์ท่านจะสั่งมาจะมีการแกะสลักด้วยนะฮะ ดังนั้นสิ่งก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ใหญ่โตมโหฬารแล้วก็อัศจรรย์ นะฮะ มีเฉพาะที่นี่นะฮะที่วัดภูม่านฟ้าเมืองศรีหานคร มีเฉพาะที่แผ่นดินไทยเมืองไทยเท่านั้นที่จะ มีความภาคภูมิใจสืบต่อไปในภายภาคหน้า ว่าโอหนอเนี่ยวัดภูม่านฟ้าเมืองศรีหานครในฉันได้มีโอกาส ร่วมบุญกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อแดงท่าน มีโอกาสได้ร่วมบุญกับลูกหลาน ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อแดงท่านเพื่อที่จะ เป็นกำลังในการที่ขับเคลื่อนเพื่อสร้างวัดภูม่านฟ้าสืบต่อไป นะฮะแอนมาเห็นนี่ก็ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่แล้วก็ ประณีตวิจิตรบรรจงแล้วก็ เหนือคำบรรยาย เพราะไม่รู้จะบรรยายเช่นไรนะฮะเพราะว่าท่านดูหินแต่ละก้อนนะ หินที่เอามาวางเรียงกันเนี่ย เนียบเลยนะเนี่ย วางเรียงกันแต่ละก้อนเนี่ย ความใหญ่ของหินเนี่ย โอ้โห หนักนะเนี่ย บางก้อนก็ กว้างประมาณ80เซนยาวเมตร20นะบางก้อนก็ กว้างประมาณ80เซนยาว5เมตรยาว4เมตรอย่างเงี้ยฮะ มันก็แล้วแต่รูปแบบว่าท่านจะทำออกมาอย่างไร นะฮะขั้นตอนเนี่ย เรียกว่าการสกัดหินนี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายฮะ โอ้โหดังนั้นจึงเป็นถ้าคนไม่เคยทำมาตั้งแต่การก่อนเนี่ยไม่สามารถทำได้นะ ที่วังหินเนี่ยก็จะมีหลวงตาหม่อง หลวงตาหม่องเนี่ยท่านจะเป็นผู้นำทัพอยู่ในที่วังหิน นะเพื่อที่จะนำพาลูกหลาน นะฮะ พุทธบริษัทลูกหลานหลวงพ่อพี่ๆสามเณรหลวงพี่พระอาจารย์ ท่านสกัดหินนะฮะ ก็จะมีหลายแผนกครับ ดังนั้นเนี่ยทุน ทุนหรือว่าองค์คาพยพกำลังพลในการที่จะมาสร้างวัดภูม่านฟ้าแห่งนี้ ต้องบอกมากมายมหาศาล อันนี้จะเป็นเสาทางเข้าซึ่งท่านกลึงนะฮะ ท่านกลึงเป็นรูปทรงแบบนี้ ท่านกลึงเป็นรูปทรงแบบนี้เพื่อ วางฮะ วางเป็นเสาค้ำยัน จริงๆตัวหินองค์หินเนี่ยท่านก็ แข็งแกร่งอยู่แล้วนะฮะ ก็คงไม่มีแบบประมาณว่าคงไม่มีอะไรที่มาทำลายท่านได้ นะฮะก็เพราะว่าทั้งมีความแกร่งทั้งมีความหนักนะฮะแล้วก็มีการยึดกันภายในซึ่งตรงเนี้ย แต่ก็ไม่ทราบว่าท่านยึดยังไง เป็นความลับในการสร้างนะฮะ ตรงเนี้ยแต่ว่าเราก็ดูแค่รูปลักษณ์ภายนอกว่าการสร้างเนี่ยแต่ละขั้นแต่ละตอนนี้ยากขนาดไหนนะฮะเนี่ยท่านดูเสาเนี่ยที่ค้ำยันหินเอาไว้เป็นทางเข้าจริงๆแล้วท่านทำเพื่อให้เป็นลวดลายสวยงามนะฮะ ทางด้านโน้นก็เห็นไหมฮะ อันนี้ก็จะเป็นเสาแบบคล้ายๆระเบียงคล้ายๆหน้าต่างแต่จริงๆแล้วท่านใส่ไว้เพื่อความสวยงาม แล้วก็เพื่อค้ำยันหินด้านบนนะฮะเพราะว่าช่วงหินด้านบนเนี่ยจะมีรอยต่อของเสาอีกทีหนึ่ง ซึ่ง ผมก็ต้องบอกว่า เป็นความแบบ <laughs> วิจิตรเป็นความประณีตนะฮะเป็นความบรรจงเป็นความงดงามนะฮะ หลายๆท่านบอกว่าเอ๊ะ วัดภูม่านฟ้าท่านสร้างยิ่งใหญ่ใหญ่โตมโหฬารมากมายขนาดนี้ แล้วรากฐานท่านแข็งแกร่งไหม โอ้โหต้องบอกว่า โคตรของความแข็งแกร่งนะฮะรากฐานเนี้ยถ้าเกิดว่า แม่ๆพี่ๆน้องๆพ่อๆพุทธบริษัทผู้ใจบุญกุศลทั้งหลายเนี่ย ได้มีโอกาส แวะเวียนมาที่วัดภูม่านฟ้าแห่งนี้ ก็มาขอพระเดชพระคุณหลวงพ่อเดินเที่ยวเดินเยี่ยมเดินชมเดินอะไรได้นะฮะในตรงไซต์งานเนี่ยท่านอาจจะไม่ให้เข้าใกล้นะเพราะว่า พระอาจารย์ครูบาอาจารย์หลวงตาหลวงน้าหลวงอาพร้อมกับ ลูกหลานหลวงพ่อท่านทำงานนะครับจะได้ไม่ขัดขวางหรือจะได้ไม่แบบไปสร้างความรำคาญให้กับการทำงานเพราะว่าการทำงานต้องใช้สมาธิ ต้องมีสติต้อง หลายๆองค์ประกอบทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะกว่าที่จะสรรสร้างออกมาได้นะฮะในแต่ละขั้นในแต่ละตอน ด้านบนตรงจุดที่ท่านเห็นนี่ก็จะเป็น ปราสาทขนาดใหญ่ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยท่านจะ สร้างในอนาคตซึ่งกำลังปรับพื้นที่อยู่ การสร้างแต่ละขั้นแต่ละตอนถึงบอกว่า โอ้โหแอดเห็นแล้วนี่แบบ โอ้โหแบบ ถ้าบุญบารมีไม่เต็มสุดๆจริงสร้างไม่ได้ ว่าเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่เหนือคำบรรยาย ท่านต้องมาเห็นด้วยตัวของท่านเองนะฮะ search Google Map มาได้เลยฮะที่ตำบลบ้านสิงห์ อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะพิมพ์ไปเลยว่าวัดภูม่านฟ้าสิริพามาถูกอย่างแน่นอนนะฮะ นี่ก็จะเป็น ท่าน คือในการก่อสร้างมีหลายส่วน มีหลายส่วนแล้วในแต่ละส่วนกว่าจะต่อกว่าจะเติมกว่าจะเข้ากันกว่าจะอะไรเนี่ย มันก็มีหลายๆองค์ประกอบนะหลายๆองค์ประกอบหลายๆสาเหตุอย่างเงี้ยอันนี้ท่านกลึงมาเพื่อเอาไว้เป็นเสา ค้ำยันจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ค้ำยันแบบเต็มร้อยฮะเพียงแต่ว่าประดับตกแต่งเอาไว้ให้สวยงามนั่นเองเดี๋ยวจะพาไปดูนะฮะ จริงๆเพราะว่าในการก่อสร้างทั้งหมดเนี่ย หินแต่ละก้อนเนี่ย ท่านจะเป็นตัวประคองน้ำหนักซึ่งกันและกันอยู่แล้วเพราะว่าเป็นหินก้อนใหญ่ หินก้อนใหญ่แล้วก็หินก้อนใหญ่มากครับแล้วก็รับน้ำหนักได้ในมหาศาล แล้วก็ฐานในการก่อสร้างนี่ก็แบบ แข็งแกร่งมากครับแข็งแกร่งมากฮะ ดังนั้นเนี่ย คือวิศวกรที่มาควบคุมการก่อสร้างเนี่ย ไม่ใช่แค่พระเดชคุณหลวงพ่อแดงไม่ใช่แค่พระอาจารย์ละมหาไม่ใช่แค่ครูบาอาจารย์ที่นี่นะฮะ แต่ต้องเชื่อมกับโลกทิพย์ด้วยนั่นก็คือ พระวิษณุกรรมเทพบุตรนะฮะปู่ฤาษีหน้าวัวอย่างเงี้ยนะฮะเวลาจะสร้างแต่ละตอนแต่ละช่องแต่ละฉากท่านก็จะมาบอกมากล่าว นะฮะว่า ให้ทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นประมาณนี้โอเคไหมอย่างนี้โอเคไหมอย่างนี้ฮะจะมีการประสานงานกันทั้งหมดนะฮะ ดังนั้นจึงบอกว่าเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่นะฮะยิ่งใหญ่จริงๆ ตรงนี้ก็จะเป็นเห็นไหมฮะ เสาที่ท่านเอาไว้สำหรับค้ำยันจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ว่าค้ำยันเพื่ออะไรเพื่อตกแต่ง <laughs> เพื่อตกแต่งให้ดูมีความสวยงาม นั่นเองนะฮะแล้วก็เพิ่มความแข็งแกร่งเพิ่มความแข็งแรง ให้แก่ หินที่วางเรียงร้อยซ้อนๆกันนะฮะ ซ้อนๆกันขึ้นไป นะซึ่งศิลปกรรมในการก่อสร้างเนี่ยต้องบอกว่าถ้าไม่เคยสร้างมาตั้งแต่การก่อนไม่มีทางที่จะสร้างได้ จริงๆฮะไม่มีทางที่จะสร้างได้ เป็นอะไรที่อัศจรรย์แล้วก็เป็นอะไรที่พวกเราชาวพุทธบริษัททั้งหลายถึงไม่ได้เป็นเจ้าภาพในการก่อสร้างแต่เราก็ควรที่จะร่วมด้วยช่วยกันนะฮะตามกำลังตามความศรัทธาที่เราท่านทั้งหลายจะพึงมีพึงได้ นะอย่างเงี้ยมีกำลังทรัพย์ก็ช่วยกำลังทรัพย์มีสบงมีเสบียงข้าวสารอาหารแห้งผลไม้รากไม้ก็เอาเข้าครัววัด นะมีปัจจัยเงินทองนะฮะก็มาถวายร่วมบุญกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อแดงที่นี่ได้นะ กิจกรรมของวัดที่นี่ทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็น เรื่องคาเฟ่ร้านคาเฟ่ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ของวัดนะฮะไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ ของวัดอันนี้เป็นของวัดทั้งหมดฮะ เงินไม่ได้รั่วไหลออกข้างนอกเงินทุกบาททุกสตางค์ก็คือเอามาเป็นค่าใช้จ่ายในการขับเคลื่อนองค์คาพยพเนี่ยเพื่อให้สร้างวัดภูม่านฟ้าแห่งนี้ได้เอามาสร้างวัดภูม่านฟ้าเอามาเป็นค่าวัสดุค่าอุปกรณ์นู่นนี่นั่นนะฮะหลายสิ่งหลายอย่างหลายประการนะฮะ ดังนั้นก็พวกเราท่านทั้งหลายที่มีโอกาสร่วมบุญกุศลกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อนี่ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นวาสนาในชีวิตหนึ่งชาติหนึ่งภพหนึ่ง ที่มีโอกาสได้ทำได้สร้างกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะฮะแอดเองก็อยากที่จะเป็นกระบอกเสียงช่วยหลวงพ่อฮะว่าเกิดมาภพนี้ชาตินี้ก็ เรียกว่า เกิดเป็นแบบมหาทุกตะนะฮะเกิดมา ในแบบไม่ได้มีทรัพย์สินเงินทองอะไรก็เป็นชาวบ้านธรรมดาที่ทำมาหาเช้ากินค่ำไปนะฮะแค่ในยุคนี้สมัยนี้โดยเฉพาะเศรษฐกิจไม่ค่อยดี นะแค่พยุงชีวิตให้ดำเนินไปได้นี่ก็ถือว่าบุญแล้วนะฮะก็เลย อาจจะไม่มีทรัพย์ไม่มีปัจจัยอะไรมากมายที่จะ มาช่วยแบบร่วมบุญกับหลวงพ่อท่านเนี่ยเราก็เลยอยากที่จะมาเป็นกระบอกเสียง ช่วยเล่าเรื่องราวต่างๆของวัดภูม่านฟ้า เผื่อท่านผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลายบรรดาเทวดานางฟ้ามหาโพธิสัตว์ผู้มีบุญบารมี นะที่มาเกิดในภพนี้ชาตินี้พบเห็น นะเผื่อจะได้เกิดศรัทธาจะได้มาช่วยหลวงพ่อนะตามความศรัทธาตามกำลังของเรา นั่นเองนะฮะก็เป็นสิ่งที่ ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่เหนือคำบรรยายท่านต้องเดินมาดูแล้วก็มาสัมผัสเองมาสัมผัสจิตวิญญาณแห่งการก่อสร้าง มาสัมผัสจิตวิญญาณในทุกอนูในทุกๆความตั้งใจในทุกๆรายละเอียดกว่าที่จะเรียงร้อยออกมาได้นะฮะแต่ละบทแต่ละตอนแต่ละช่องแต่ละฉากแต่ละ ริ้วรอยของการก่อสร้างทั้งหมดเนี่ยมันคือจิตวิญญาณ มันคือจิตวิญญาณมันคือความยิ่งใหญ่ มันคือสิ่งที่แบบ คนธรรมดามันถ้าไม่มาสัมผัสจริงๆจะไม่เข้าใจว่าเฮ้ยโอ้โหมันสร้างยากขนาดนี้แต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อแบบ ท่านอุตส่าห์แบบเสียสละทั้งชีวิตทั้งแรงกายแรงใจทุกสิ่งทุกอย่างนำพาลูกหลานหลวงพ่อมาสร้างนะ สร้างและที่สำคัญก็ไม่ใช่สมบัติท่านด้วยนะเวลาสร้างเสร็จเป็นสมบัติชาติไทยเราสมบัติแผ่นดินไทยเราเป็นสมบัติพระพุทธศาสนา เป็นสมบัติที่ปวงชนชาวไทยเนี่ย ควรที่จะมีความ แบบ ภาคภูมิใจนะในความเป็นไทย ภาคภูมิใจในความเป็นชาติไทยของเรานะ อันนี้บรรพบุรุษของเรารุ่นหนึ่งในยุคการก่อนนะฮะยุค ขอมยุควรมันยุคชัยวรมันที่รุ่งเรืองท่านกลับชาติมาเกิด เป็นหน้าที่ของตระกูลวรมันท่านเพื่อที่จะมาสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่สิ่งที่อัศจรรย์ระดับโลกขนาดนี้ได้นะฮะวัดภูม่านฟ้า เมืองศรีหนคร ตั้งอยู่ที่บ้านสิงห์ตำบลบ้านสิงห์อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ ครับผม